โรงละครสัตว์ศูนย์กลางความบันเทิง คนก็เดินพากันเข้าไปเต็มเต็นท์ผ้าใบเลย พาลูกเด็กเล็กแดงครอบครัวสุขสันต์เข้าไปชม เก้าอี้ไม้ลายล้อมไปด้วยผู้คน ที่นั่งใจจดใจจ่อรอชมความน่าตื่นเต้นของความสามารถในเจ้าหมีตัวนี้ โดยมันมีอายุกว่า 16 ปีแล้วเด้อ ความสามารถแต่ละตัวนี่โอ้โหผมบอกเลยโคตรเทพ มีชื่อเสียงโด่งดังไปโชว์ไหนคนก็ล้นน่ะ มีทั้งความน่าตื่นตาตื่นใจและตลกขบขัน ขนาดแขนขาอันทรงพลัง แต่กลับแสดงได้อย่างน่ารักมุ้งมิ้ง ในวันนั้นโชว์ก็ได้ดำเนินไปตามแผนที่ตั้งเอาไว้ แต่จู่ๆไม่ทันไรเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อครูฝึกก็สั่งการเจ้าหมีตัวใหญ่ ตามแผนที่ซ้อมกันไว้นั่นแหละ แต่ว่าจู่ๆเจ้าหมีตัวใหญ่ก็เหมือนเริ่มดื้อ จากที่คล่องแคล่วว่องไวกลายเป็นช้าลงทำให้การแสดงต้องหยุดลงกระทันหัน ในจังหวะนี้แน่นอนครูฝึกก็ไม่ค่อยพอใจ ก็เลยทำท่าทีแบบออกคำสั่งรุนแรงอ่ะ โชว์ในตอนนี้เสียงผู้ชมนะครับเงียบกริบ ผู้คนก็เหมือนดูรู้ว่ามีอะไรผิดปกติ สถานการณ์เริ่มตึงเครียด ทันใดนั้นเองเจ้าหมีที่ตัวใหญ่เบ้อเร่อก็ได้กระโจมใส่ครูฝึกสอนของมันเองทำให้ชายคนนี้เสียหลักล้มลง ยังไม่พอยังไปกัดไหล่ของเขาด้วยดี ผู้ชมในจังหวะนี้ต่างส่งเสียงกรีดร้อง ในขณะที่ชายคนนี้ก็พยายามดิ้นรนเลือดเริ่มซึมออกจากเสื้อกั๊กตัวหนาๆ บาดแผลหนักที่แขนแล้วก็ลำตัว ผู้ชมไม่รอช้าอุ้มลูกรีบเดินหนีออกมา ในขณะที่เจ้าหมีเนี่ยยังคงโจมตีครูสอนของมันอย่างต่อเนื่อง ทีมงานก็ถือแท่งโลหะเข้ามาช่วยคุมตัวเจ้าหมีออกจากเวทีไป แต่ด้วยพลังหมีอันมหาศาล ก็ทะยานกระชากตัวเองออกมาได้อีก เดินวนไปมารอบเวทีดูน่าเสียวอ่ะ จนสุดท้ายต้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า ถึงจะสามารถเอาร่างครูสอนออกมาได้ สภาพนี่โอ้โหอย่างแย่ครับ เสื้อผ้านี่ขาดลุ่ยเต็มตัว เนื้อเยื่อฉีกขาดมากมาย แต่ว่ายังโชคดีที่ชายคนนี้รอดมาได้ แต่ยังคงกลายเป็นฝันร้ายไปอีกนาน